เรื่องต่อไปนะครับจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูเจ๊มุกสูตรเด็ดบ้านยางเกาะจังหวัดสงขลาจะเด็ดขนาดไหนไปชมกันเลยครับ นี่ครับร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูเจ๊มุกตั้งอยู่ใกล้กับโรงเรียนบ้านยางเกาะหมู่ที่เก้าตำบลปริกอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาทีเด็ดของร้านคือการทานพริกสดจิ้มเคยหรือกะปิกับก๋วยเตี๋ยวเจ๊มุกยังใจดีแถมฟรีขนมหวานทุกวันอีกด้วยเราไปคุยกับเจ๊มุกกันเลยครับ สวัสดีครับเจ๊มุกครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะพี่การค่ะเอ่อเจ๊มุกนะคะสุทธินันท์รัตนแก้วมณีค่ะอายุยี่สิบหกปีค่ะเอ่อเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเจ๊มุกพริกจิ้มเคยค่ะ
อันดับแรกถามก่อนเลยครับว่าร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ค่ะร้านของเจ๊มุกนะคะตั้งอยู่ที่หมู่บ้านยางเกาะค่ะติดกับโรงเรียนบ้านยางเกาะค่ะอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ
ทีเด็ดของร้านก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกเจ๊มุกเนี่ยคือการทานพริกสดจิ้มเคยทานยังไงครับ
การกินก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะคือเหมือนลูกค้าทานก๋วยเตี๋ยวหนึ่งคำแล้วก็สามารถหยิบพริกหรือว่ามะระจิ้มกะปิแล้วก็เอาไปเหมือนเขาเรียกเหมือนกินน้ำพริกเหมือนเรากินข้าวแล้วก็กินกับน้ำพริกอะไรประมาณนั้น
เจ๊มุกได้ไอเดียพริกจิ้มเคยมาจากไหนครับ
พริกจิ้มเคยมันจะเป็นอาหารทางอีสานใช่ไหมคะที่แบบเขากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกจิ้มกับพริกที่เขาเอาไปเหมือนไอ้เผาอะให้มันพริกมันหอมมันแต่ทางร้านเราไม่เผาเราแบบกินจิ้มสดเลย
แล้วราคาก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ร้านเราก็คือเริ่มต้นจากธรรมดาห้าสิบบาทพิเศษหกสิบบาทแล้วก็จัมโบ้แปดสิบบาทค่ะ
พริกจิ้มเคยแล้วก็มะระจิ้มเคยเนี่ยทานฟรีทานได้ไม่อั้นนะครับขนมก็ฟรีด้วย มีขนมอะไรบ้างครับ
เอ่อทางร้านเราจะทำขนมหวานแบบหมุนเวียนไปค่ะเหมือนวันนี้ทำกล้วยบวชอีกวันทำมันบวชหรือว่าวุ้นกะทิหรือว่าลูกตาลเชื่อมคือเราทำหลากหลายคือทำวนไป
ทำไมเจ๊มุกถึงแจกขนมหวานให้ฟรีด้วยครับ
ส่วนมากร้านก๋วยเตี๋ยวหรือว่าร้านเขาจะอยู่ในในเมืองแต่ร้านเรามันจะอยู่นอกจากในเมืองมันอยู่ที่ชนบทแบบเดินทางไกลสักนิดนึงแล้วก็ทำให้สินน้ำใจตอบแทนลูกค้าคือทานขนมหวานฟรีประมาณนี้
หากใครที่ผ่านไปบ้านยางเกาะจังหวัดสงขลานะครับอย่าลืมแวะไปทานร้านก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกเจ๊มุกพริกสดจิ้มเคยตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยครับ พูดถึงพริกก็ต้องเผ็ด พูดถึงความเด็ดก็ต้องพี่แหละครับ เด็ดจริง เช่นเคยนะครับผมช่วงท้ายรายการของเราครับเราขอมอบ gift set ผลิตภัณฑ์ฮีโร่ไปให้ร้านไซสุกจังหวัดนครราชสีมาไว้ใช้กันเลยครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับกับรายการทำดีรวยได้นะครับกับผมกันนภัทรเช่นเคยทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ